เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับว่าข่าวในช่วงสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ไปชมกันเลยครับ
เป็นเรื่องราวยืดยาวสำหรับคดีโดนบริษัททัวร์โกงเงินที่งานนี้พระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ทำใจแล้วหลังจากคดีไม่มีอะไรคืบหน้าล่าสุดเจอหนุ่มบอยที่งาน Clear Ice Cool Mental เลยถามหนุ่มบอยถึงเรื่องนี้พร้อมกับกระแสข่าวที่ออกมาว่ามี organize ออกมาแฉเรื่องรับงานที่งานได้เงินเยอะกว่าแล้ว cancel งานที่ได้เงินน้อยครับ
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนเดิมครับ ก็ ฟ้องไปไม่ได้ฟ้องไปแจ้งความไว้ครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับเขาติดคุกอยู่ครับผมใช่คือเขาติดคุกอยู่ด้วยคดีอื่นที่แบบเขาไปโกงคนอื่นไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็แค่รอเขาออกจากคุกมาแล้วก็มาเคลียร์คดีกับผมแค่นั้นเองทั้งหมด 11 คนครับแต่ว่าเขาเข้าคุกไปนานอีกนานแค่ไหนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับประมาณ ทั้งหมด 11 คนครับประมาณคนละ 8-9 หมื่นแถวๆประมาณก็ 8-9 แสนนะครับ9 แสนอะไรเงี้ยครับโอ้ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนทั้ง 11 คนใช่ไหมเขาก็ต้องอยากได้เงินคืนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนทำใจไว้แล้วว่าคงจะยากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้เขาติดคุกอยู่แล้วแบบ ในเมื่อเขาไม่มีเงินคืนอ่ะก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับมีคุยกับพี่ที่เขาเคยทำทัวร์อะไรเงี้ยเขาบอกว่ากรณีอย่างเงี้ยได้คืนยากอะไรเงี้ยพวกเราก็เฉยๆครับทำใจแต่ก็คือแจ้งความไว้เงี้ยอ๋อไม่มีครับแค่แจ้งความไว้ว่าคนนี้เขาโกงเงินพวกเราไปอะไรเงี้ยครับความจริงแล้วเรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนจัดการเองด้วยครับเพราะว่าผมให้น้องมากกี้เป็นคนจัดการเพราะว่าน้องมากกี้เขารู้จักกับเอเจนซี่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่คุยกันมันก็คือคงไม่ถึงขั้นฟ้องร้องครับก็แค่แจ้งความโดนใช่ไหมฮะ
ที่ตกไป
ก็มีเกรซครับเกรซกู๊ดเคนภูภูมิแพทณปภา อะไรพวกนี้ครับมากกี้เยอะครับทั้งหมด 11 คนจริงก็ทำใจไว้ตั้งแต่โดนโกงมาแล้วครับเพราะว่าคือรู้ว่าคงได้คืนยากอะไรเงี้ยต่อไปนี้คงเช็คละเอียดขึ้นเลยบางทีซื้อเองเพราะว่าหลังจากที่โดนโกงไปก็เลยไปซื้อตั๋วเอง
คนบอกว่าเราอ่ะโดน organize แฉที่ว่ารับงานไว้แล้ว แต่อีก
ครับ
organize หนึ่งมาติดต่อแล้วได้เงินเยอะกว่าเราก็เลย
เสนองานมากให้เงินมากกว่า
cancel organize ที่ได้เงินถูกถูกกว่า
งานแรก
เขาปั่นป่วน
อ่าฮะ
ยังไง
อะไรเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนคือเรื่องนี้คือ เวลารับงานมาทางช่องอะไรเงี้ยเราให้เกียรติคนที่มาก่อนครับคือถ้ามาก่อนแล้วตกลงกันที่ราคานี้จบแค่นี้คือจบแล้ว
ค่ะ
คือมันน่าเกลียดนะครับถ้าเกิดเราไป cancel เขาแล้วก็ไปงานอื่นที่งานเยอะกว่าอะไรเงี้ยไม่ทำแน่นอน
รู้สึกยังไงบ้างที่มันมีข่าวอย่างนี้ออกมา
มีข่าวนี้ออกมา
เหมือนมีคนมาแฉเรา
ก็งงครับก็ ถ้ามีคนออกมาแฉก็ขอให้คนที่ออกมาแฉออกมาพูดเลยละกันเพราะว่าคือทางผมมั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
ค่ะ ยืนยันว่าเราจะเลือกจากคนที่มาก่อนไม่ได้เรื่องเงิน
ใช่ครับคือเวลาทำงานแล้วถ้าถามพูดตรงๆเลยผมก็ทำงานคือยังไงดีครับทำงานกันตามมารยาทครับใครที่มาก่อนแล้วก็ถ้าคุยกันแล้วจบเรียบร้อยตรงตัวจบ confirm ปุ๊บก็คือจบแค่นั้นไม่มีการว่าเฮ้ย cancel กันเพราะว่าเรื่องเงินที่มากกว่าอะไรอย่างงี้ไม่มีแน่นอนก็ถ้าเกิดว่าคนที่เขาแฉผมเนี่ยก็ขอให้เขาออกมาพูดละกันครับ
เขาบอกว่าเจ้าของเขาอยากได้บอยมากอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นล้านเลยอย่างเงี้ยเราถึงยอมไปอะไรอย่างเงี้ย
อีเวนต์เป็นล้านเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีครับผมคงไม่มีอีเวนต์เป็นล้านแน่นอนครับผม
เรื่องโดนทัวร์โกงเงินก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามีไปแจ้งความไว้ยังไม่ได้ฟ้องร้องเพราะคู่กรณีติดคุกอยู่ส่วนเรื่องข่าวที่ออกไนออกมาแฉเรื่องรับงานไม่มีแน่นอนครับเพราะรับงานกับทางช่องและให้เกียรติคนที่มาก่อนคนที่แฉท้าเรื่องจริงขอให้ออกมาพูดเลยเพราะไม่มีแน่นอนครับหนุ่มบอยปกรณ์ออกมายืนยันชัดเจน สำหรับนางเอกสาวหยาดทิพย์รัชปาลหลังจากละครบ่วงบาปกระแสดีมากทำให้สาวหยาดโหมงานหนักจนป่วยล่าสุดเจอสาวหยาดที่งาน Samsung AV Forum 2013 เลยถามถึงอาการป่วยพร้อมกับถามถึงเรื่องหัวใจครับ
เห็นบอกว่าป่วยด้วยเป็นไง
จริงๆอ่ะเพิ่งเป็นแบบเมื่อวานเองค่ะเหมือนเป็น เหมือนเป็นไข้แต่ว่าเจ็บคอมากแบบเสียงพูด แสบแสบคอกินข้าวกินน้ำไม่ได้น่าจะเกี่ยวด้วยค่ะก็เดี๋ยววันนี้ต้องเจอกันอีกมั้งวิ่งหนูวิ่งสี่งาน <laughs> อยู่แถวเนี้ยค่ะ อืม
แล้วได้ไปหาหมออะไรหรือยังครับ
ยังไม่ได้ไปเลยไม่มีเวลาค่ะจริงน่าจะอยากว่าน่าจะเป็นแค่ไม่กี่วันนะคะก็ อยากเพิ่งป่วยเมื่อคืนนี้เองค่ะเคยมีปัญหาเรื่องเสียงใช่ป่ะเสียงแหบ ก็ ไม่น่าจะเป็นไรถ้าได้นอนเต็มเต็มพักผ่อนเต็มเต็มก็น่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะอ๋อไม่ไม่ค่ะก็ จริงๆ พิธีกรสีสันยังไม่ได้เข้าไปทำเลยค่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อยากจะนอนทั้งวันเลยค่ะเตรียมตัววันที่6ค่ะ มีแม่เนี่ยค่ะ <laughs> ก็แม่ดูแลค่ะไปด้วยทุกที่ค่ะก็ไม่นะคะอยากมีเพื่อนเยอะค่ะแล้วก็มีหมาด้วยก็ต้องดูแลหมาด้วยหมาไปด้วยทุกที่เหมือนกันค่ะ มีคนคุยด้วยบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ พิเศษหรือว่ายังอยากไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้ค่ะเหมือนเมื่อก่อนเราเคยเปิดไปแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เราโตแล้วเราคิดว่าอันนี้วิธีนี้น่าจะดีที่สุดเราอยู่เงียบๆดีกว่า ไว้แบบ ให้มันอะไรแน่นอนจริงๆค่อยพูดดีกว่าค่ะหยาดไม่ได้เข็ดนะแต่ว่าหยาดแบบ ก็อยากคิดว่า เรื่องบางเรื่องแบบเออเราเก็บไว้เป็นของเราก็ดีถ้าเขาไม่ใช่คนในวงการเนาะก็ให้เขามีชีวิตของเขาดีกว่าได้ค่ะทำงานก่อนน่าจะเป็นเรื่องปกตินะโตขึ้นเนาะจะโตขึ้นตั้งสเปคสูงอะหาแฟนยากขึ้นเป็นโสดขึ้นคานจบเนี่ยเป็น step เลย ไม่ซีเรียสเลยคุยกับแม่แล้วแม่บอกไม่เป็นไรก็เลี้ยงหมาไป30ตัวก็ได้ตอนนี้มีเรื่องดอกอ้อสายขวัญค่ะที่ยังไม่ได้ออกอากาศค่ะถ่ายจบไปแล้ว แล้วก็เรื่องอื่นๆก็ยังดูบทอยู่ค่ะยังไม่ได้ confirm ว่าเรื่องไหนอะค่ะ
ซัมเมอร์นี้
ไม่มีถ้าเป็นแนว summer ไม่มีค่ะ
แต่มีติดต่อมาไหมครับช่วงนี้
ก็มีอยู่แล้วอะค่ะก็เป็นปกติเนาะว่าเขาต้องติดต่อแต่ก็ เหมือนอยากยังไม่ถ่ายอะค่ะยังไม่ถ่ายไม่อยากถ่ายค่ะก็คิดว่าถ่ายแบบทุกวันนี้ก็เซ็กซี่มากแล้ว สำหรับ ก็เดี๋ยวนี้ดาราถ่ายแบบก็ต้องเซ็กซี่อยู่แล้วใช่ไหมคะหนังสือเขาก็อยากให้เป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าใส่ชุดว่ายน้ำเลยก็คิดว่ามันมากไปสำหรับเรานะคะ เกรงใจคุณพ่อค่ะ
อาจจะเป็นเพราะโหมงานหนักแต่คิดว่านอนเต็มที่ก็คงจะหายดีมีคุณแม่คอยดูแลเรื่องหนุ่มๆตอนนี้มีคนคุยแต่ยังไม่พิเศษไว้อะไรแน่นอนดีกว่าขอโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนครับ หลังจากออกมายอมรับและเปิดเผยถึงเรื่องหัวใจสำหรับหนุ่มก๊อฟพิชยะที่กำลังคบหาดูใจกับสาวเคที่สาวฝรั่งผมบลอนด์ลูกครึ่งรัสเซียที่ตอนนี้เริ่มมีผลงานถ่ายแฟชั่นออกมาให้เห็นแถมล่าสุดก๊อฟยังเผยอีกว่ารักครั้งนี้คุณแม่ไฟเขียวเพราะวันเกิดหนุ่มก๊อฟที่ผ่านมาสาวเคที่ก็ได้ไปร่วมเลี้ยงฉลองกับครอบครัวด้วยครับ
อ๋อไม่ครับ
นี้นี่แต่
ของเป็นงานของน้ำชาไปช่วยเขาน้ำชาติดต่อมาให้แฟนเขาไปถ่ายเป็นแบบโปสเตอร์ ad jewelry ของน้ำชา
อ่า
ก็เลยไปช่วยเขาแล้วพอดีก๊อฟทำแว่นตาด้วย
ค่ะ
แว่นตากับด้วยก๊อฟก็เลยไปช่วยงานเขาติดพวกแบบพวกแบงค์อะไรเงี้ยครับเพราะมันติดเป็นเสื้อใช่อะไรเงี้ยไปเลยไปช่วยน้องเขาด้วยเลยเพราะว่าน้องเขาก็ทำกันเองอะครับอืม
ตอนแรกนึกว่าถ่ายแบบคู่กันอะไร
ไม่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 อันนั้นก็ถ่ายรูปเล่นถ่ายรูปเล่นแต่ว่าจริงๆเป็น ad ของน้ำชาเป็นงานของเขา
มีแค่แฟนเราคนเดียวที่เป็นคน
ใช่ใช่ครับก็ไม่ได้ถ่าย
แต่จริงๆจะมีถ่ายคู่กันไหมครับ
ไม่ยังไม่มีครับยังมีอนาคตครับ
มีใครติดต่อมาถ่าย
แว่นตาเขาครับ แว่นตาครับ
<laughs>
เราไว้แว่นตาครับ
อ๋อ
ก็ยินดีครับ <laughs> เขาก็น่าจะโอเคจริงๆเขาไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ถ่ายแบบมั่งเดินแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้จริงจังเพราะว่าเขาทำด้านแฟชั่นดีไซน์มากกว่าครับปกติเขาก็แต่ก็ยินดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเพื่อนก๊อฟด้วยเป็นน้องก๊อฟด้วยอะไรเงี้ย ก็เขาถามว่ามันเป็นยังไงแบบก็คงตื่นเต้นมีแอบตื่นเต้นแหละแล้วก็อะไรอย่างงี้ครับมันแบบถ่ายสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยกันช่วยกัน ให้หมวกครับให้หมวก fedora ครับไอ้ที่แบบหมวกไมเคิลแจ็คสันแล้วก็ วาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รูปอะไรเอ่ย
วาดรูปครับเป็นแบบวาดรูปภาพเหมือนเลยครับ เหมือนเป๊ะเลยแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบครับเพราะว่าก๊อฟเป็นคนแบบชอบหมวกชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบแว่นตาอย่างเงี้ยครับอืมฉลองไม่ได้วันนั้นไม่ได้ฉลองสองคนฉลองกับที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆก็นัดมาหมดเลยครับ แบบนานๆทีจะจัดทีไม่ได้จัดแบบบ่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบพลิกพลิกสระว่ายน้ำเป็นแบบ pool party นิดนึงแล้วก็มีวงดนตรีก็มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดตัวต้องยิ่งใหญ่แบบนี่ครับซัมซุงครับ <laughs> ไม่ยังก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นรูปที่แบบ ความรู้สึกที่แบบถ่ายแล้วมันเอ้ยภาพออกมาสวยหรือแบบภาพน่ารักคือไม่ได้แบบจะแบบมาตั้งใจว่าโอ๊ยฉันต้องเปิดตัวอะไรอย่างงี้คือแบบคือ เหมือนทุกคนนะครับที่ถ่ายรูป Instagram แล้วก็อยากลงอยากแบบให้มันมีภาพสวยๆอยู่ในคอลเลกชัน Instagram เราอะไรอย่างงี้ครับก็โอเคครับดีครับปกติครับไม่โอเคคงไม่ให้จัดปาร์ตี้ใหญ่ขนาดนี้ที่บ้าน ครับ ครับก็เนี่ยปาร์ตี้ที่วันเกิดก็จัดที่บ้านนะครับ สระว่ายน้ำที่บ้าน ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับก็ว่า มัน ต่อให้เราพูดคนละภาษาแต่ว่าถ้าเราพูดได้สื่อสารได้มันก็โอเคจบข่าวครับ
เป็นการถ่ายภาพ ad แบรนด์จิวเวลรี่ของสาวเคที่นะครับ ส่วนวันเกิดที่ผ่านมามีการฉลองกับครอบครัวและเพื่อนๆ ส่วนเรื่องที่คุณแม่ปลื้มเคที่นั้น คุณแม่ก็ดีครับ ถ้าไม่ดีคงไม่ให้จัดปาร์ตี้วันเกิดแน่นอน ถือว่าตอนนี้สาวเคที่ถูกสเปคถูกใจหนุ่มก๊อฟเต็มๆแล้วล่ะครับ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรายการบันเทิงสมาคมนะครับเพียงคุณผู้ชมนะครับนั่งอยู่บ้านนะครับเปิดช่อง S Channel รับรองว่าติดตามรายการของเรานะครับจะไม่พลาดข่าวสารในวงการบันเทิงแน่นอนครับสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับทางช่อง S Channel กับรายการบันเทิงสมาคมครับแล้วนี้กี่คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ